สวัสดีครับ มาดูบทที่สามนะครับสำหรับบทที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของเอ่อพลังงานนะครับ energy ครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะสรุปให้นะครับว่าในบทที่สามเนาะเรากี่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็มีหัวข้อไหนนะครับที่มันเอ่อมีความสำคัญเนาะแล้วก็เอาไปออกสอบนะครับ อ่ะโอเคครับ มาดูเอ่อเปิดมาเลยเรื่องแรกครับ การใช้พลังงาน ในประเทศครับโอเคเอ่อเขาบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยพลังงานเนี่ยมันเป็นพื้นฐานใช่ไหมครับในการดำรงชีวิตเนาะ นะครับก็คือสำคัญนะครับทุกอย่างเลยนะครับเป็นแหล่งพลังงานช่วยคนเราเนี่ยให้มันมีความสะดวกสบายใช่ไหมครับอ่าอย่างเช่นอย่างเช่นอ่าถ้าเหมือนประเทศเราเนี่ยอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยหลักๆเลยแหล่งพลังงานที่เราใช้เนาะก็จะมาจากพวกแก๊สธรรมชาติ ถ่านหินและก็น้ำมันใช่ไหมครับ ปัญหาของไอ้แหล่งเชื้อเพลิงพวกนี้ครับมันเป็นพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดเนาะก็คือใช้แล้วมามันหมดไปเลยนะครับอ่าใช้แล้วมันหมดไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับจากการวิเคราะห์เนี่ยเราพบว่าปัจจุบันเนี่ยเมืองเนาะอ่าเมืองหรือว่าแหล่งที่อยู่เนี่ยมันมันขยายมากขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยหลายๆประเทศเนาะก็ได้อ่าคิดเนาะแนวคิดในการผลิตพลังงานเนี่ยหรือผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยให้มัน หาได้จากหลายแห่งนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปพึ่งพิงนะครับจากพวกถ่านหินพวกน้ำมันอย่างเดียวเนาะนะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆประเทศนะครับก็มีการปรับตัวนะครับหาพลังงานที่เอามาทดแทนพลังงานพวกนี้เนี่ยให้ได้มากขึ้นนะครับซึ่งหลักๆนะครับในบทที่สามเนี่ยเราจะเป็นหัวข้อในส่วนของ พลังงานนิวเคลียร์ครับอ่าอย่างแรกเลยก็คือที่เราจะเรียนนะครับมีพลังงานนิวเคลียร์ ตัวนี้เนี่ยเป็นพลังงานที่ได้จากปฏิกิริยานิวเคลียร์เนาะนะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนอกจากนี้เนี่ยมีแหล่งพลังงานอื่นๆนะครับที่เอ่อ เราคิดค้นขึ้นมาเนาะเพื่อเอามาใช้ในการเอ่อเป็นประโยชน์นะครับในด้านพลังงานก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์ครับก็คือโซลาร์เซลล์เนาะอ่าเซลล์สุริยะนะครับหรือแม้แต่พลังงานจากลมนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยหลักๆที่ครูจะสอนเนี่ยก็จะเป็นสองตัวนะครับก็คือพลังงานที่เราได้จาก เซลล์สุริยะนะครับหรือโซลาร์เซลล์เนี่ยแล้วก็ตัวที่สองก็คือพลังงานนิวเคลียร์ครับ โอเคเคลียร์นะครับมีอยู่สองตัวนะครับในบทนี้ มาดูภาพด้านล่างครับอ่านี่คือตัวอย่างครับภาพด้านล่างเนี่ยนี่คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ อ่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยเป็นแหล่งผลิตพลังงานนิวเคลียร์ครับให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับอ่าอันนี้คือพลังงานนิวเคลียร์ ผลิตให้เป็นไฟฟ้าเนาะแล้วก็เราเอาไฟฟ้าไปใช้นะครับ โอเคส่วนทางขวาครับทางขวาเนี่ยก็จะเป็นพวกพลังงานจากแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับอันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับอ่าหรือว่าพลังงานจากแสงเซลล์สุริยะนั่นเองนะครับ อ่ะโอเค มาดูพลังงานตัวที่หนึ่งครับ อ่าพลังงานตัวที่หนึ่งก็คืออ่าที่เราจะเรียนเนี่ยก็คือพลังงานจากเซลล์สุริยะครับ หรือที่เราชอบเรียกกันว่าโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันมีหลักการทำงานยังไงเนาะในการที่เราจะเอาแสงอาทิตย์เนี่ย แปลงให้มันกลายเป็นพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมครับอ่าโซลาร์เซลล์ก็คือเอาพลังงานจากแสงอาทิตย์ แปลงให้มันเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ มันมีกระบวนการหลักการทำงานยังไงเนาะว่ากว่าที่เราจะได้ไฟฟ้าเนาะแล้วก็กว่าที่จะเอาไปใช้เนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับ อ่ะโอเคครับเอ่ออย่างแรกครับข้อมูลพื้นฐานเนาะนะครับก็คือโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาบอกว่าถูกคิดค้นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ครับโดย กลุ่มนักวิทยาศาสตร์เนาะสามคนนะครับคุณ ชาปินเนาะคุณฟูลเลอร์แล้วก็เพียสันนะครับโอเคก็ไม่ไม่ต้องจำเนาะนะครับ เขาบอกว่าสามคนนี้เนี่ยคิดค้นมาตั้งแต่หนึ่งเก้าห้าสี่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยถูกพัฒนาให้เป็น ปีกเนาะของดาวเทียมโอเคทำไมมันถึงต้องเอาไปทำเป็นปีกดาวเทียมอ่ะอย่างแรกเลยอย่าลืมเนาะว่าดาวเทียมดาวเทียมเนี่ยเราปล่อยให้มันโคจรในชั้นบรรยากาศของโลกใช่ไหมอ่ะมันก็โคจรรอบเนาะซึ่งแน่นอนในการโคจรของดาวเทียมเนี่ยมันต้องมีแหล่งพลังงานถูกไหม นะครับดังนั้นเนี่ย เขาก็เอาโซลาร์เซลล์เนาะไปติดที่แผงดาวเทียมนะครับเพื่อเป็นแหล่งพลังงานนะครับที่ใช้ในอวกาศเนาะนะครับ โอเคหลังจากนั้นเนี่ยพอใช้ในทางอวกาศเสร็จแล้วเนาะก็เริ่มมีการเอามาประยุกต์ใช้นะครับในในโลกของเรานะครับอ่ะพูดง่ายๆคือเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยมันถูกพัฒนาและใช้ในอวกาศก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลงมายังโลกของเราเนาะนะครับ อ่ะโอเคมาดูหลักการทำงานของโซลาร์เซลล์นะครับว่ามันทำงานยังไงครับโอเคอย่างแรกเลยนักเรียนก็น่าจะเห็นหน้าตาของไอ้แผงตัวนี้อยู่บ่อยๆเนาะไม่ว่าจะติดบนหลังคาบ้านหรือตามสถานที่ต่างๆใช่ไหมครับ ไอ้แผงนี้เนี่ยมันมีหลักการทำงานยังไง ทำไมอยู่ๆแสงอาทิตย์เนี่ยมันถึงกลายเป็นพลังงานไฟฟ้าได้อะมาดูกันครับ โอเค เอ่ออย่างแรกเลยครับให้นักเรียนมองไปที่ภาพของไอ้แผงตัวนี้ก่อนอ่ะแผงตัวนี้ แผงสีฟ้าๆทึบๆดำๆใช่ไหมอ่าสีน้ำเงินดำๆทึบๆ ไอ้แผงตัวนี้เนี่ยนักเรียนถ้านักเรียนเนี่ยเอาแผงตัวนี้เนี่ย เอามาผ่าดูเอามาผ่าดู เราจะพบว่ากว่าที่มันจะเป็นแผ่นหนาๆเนี่ยไอ้แผ่นตัวนี้เนี่ยอารมณ์มันเหมือนกับขนมชั้นเลยก็คือมีหลายๆแผ่นประกบกันเป็นชั้นๆมีหลายๆแผ่นประกบกันเป็นชั้นๆไอ้ชั้นบนสุดของแผ่นโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นแผ่นใสๆครับก็คือกระจกอ่าด้านบนเนี่ยเป็นกระจกนะครับอยู่ด้านบน จากนั้นเนี่ยแผ่นที่ต่ำลงมาสีน้ำเงินสีดำๆที่นักเรียนเห็นเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย ไอ้นี่เป็นแผ่นกันแสงสะท้อนครับอ่าสีน้ำเงินเนี่ยมันคือแผ่นกันแสงสะท้อน เป็นชั้นที่อยู่ใต้กระจกเนาะกระจกเนี่ยมันอยู่บนสุดเลย แล้วก็ต่ำกว่ากระจกเนี่ยมันเป็นแผ่นกันสะท้อนเนาะพูดง่ายๆคือเวลาแสงมาเนี่ยเราต้องการแสงเยอะๆเนาะดังนั้นเนี่ยเราต้องมีแผ่นกันสะท้อนนะครับแสงเข้ามาแล้วเนี่ยมันควรจะสะท้อนออกไปเนี่ยต่ำนะครับโอเคเคลียร์นะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญมันอยู่แผ่นที่อยู่ใต้ใต้แผ่นนั้นครับเนี่ยใต้แผ่นนั้นนะครับให้นึกถึงเป็น layer นะชั้นหนึ่งเป็นกระจก ต่ำลงมาจากชั้นกระจกเนี่ยเป็นแผ่นทึบๆเราเรียกว่าแผ่นกันแสงสะท้อน สิ่งสำคัญมันอยู่ที่แผ่นที่อยู่ใต้กว่านั้นอีกครับแผ่นใต้กว่านั้นก็คือแผ่นนี้ครับแผ่นตรงนี้ แผ่นตรงนี้ครับนี่ มีสองแผ่นนะเป็นแผ่นบนกับแผ่นล่างที่ประกบกันอยู่ครับ ไอ้แผ่นตัวนี้เป็นแผ่นบางๆเป็นแผ่นบางๆครับที่เราทำมาจาก สารกึ่งตัวนำครับ อ่าสารกึ่งตัวนำสารกึ่งตัวนำคือสารที่มีคุณสมบัติอยู่ระหว่าง ตัวนำกับ ฉนวนใช่ไหมอ่าสารกึ่งตัวนำเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับโดยส่วนใหญ่ไอสารกึ่งตัวนำเนี่ยที่นิยมนำมาใช้ก็คือ ซิลิคอนครับอ่าซิลิคอนก็คือสกัดมาจากทรายใช่ไหมอ่าเอาทรายเนี่ยไปสกัดเพื่อให้ได้เป็นซิลิคอนบริสุทธิ์เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาซิลิคอนเนี่ยหรือว่าที่สกัดมาจากทรายเนี่ยซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นแร่ที่หาหาหาง่ายที่สุดละเพราะว่ามันทำมาจากทรายไงถูกไหมดังนั้นเนี่ยแค่เอาซิลิคอนเนี่ยไปสกัดปุ๊บแล้วเอามาปูเป็นแผ่นบางๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้แผ่นซิลิคอนสองแผ่นที่ประกบกัน ด้านบนตรงนี้ด้านบนตรงนี้ ตรงนี้นะตรงนี้นะนี่คือซิลิคอนแผ่นบนนะครับอ่านี่คือซิลิคอนแผ่นบน ส่วนด้านล่างแผ่นที่ประกบกันอยู่ตรงนี้แผ่นที่ประกบตรงนี้ด้านล่างนี้ก็คือทำมาจากซิลิคอนเหมือนกัน ทำมาจากซิลิคอนเหมือนกันโอเคนะครับ เคลียร์นะดังนั้นเนี่ยหลักสำคัญก็คือต้องมีแผ่นที่ทำมาจากซิลิคอน ไม่มีเอ่อซิลิคอนเนี่ยที่นิยมใช้เพราะว่าหาง่ายเนาะแต่ความเป็นจริงเนี่ยสารกึ่งตัวนำไม่ได้มีตัวเดียวนะที่เอามาใช้ในการทำเป็นแผง มันมีตัวอื่นแต่ที่ครูพูดถึงซิลิคอนเพราะว่าซิลิคอนเนี่ยมันหาง่ายครับอ่าซิลิคอนเนี่ยมันหาง่ายนะครับดังนั้นเขาจะเอาซิลิคอนเนี่ยแผ่นบางๆอ่าแผ่นบางๆอ่ามาแนบกันไว้เนาะเป็นชั้นนะครับสองชั้น อ่าเคลียร์นะ โอเคจากนั้นครับก็จะใช้หลักการของ โฟโตอิเล็กทริกครับ โฟโตอิเล็กทริกก็คือการที่ ฉายแสงให้ตกกระทบลงบนผิวของโลหะครับนี่ไงเห็นไหมเราก็เอาแสงอาทิตย์เนี่ยฉายลงไปบนตัวแผงโซลาร์เซลล์ครับ ฉายลงไปบนตัวแผงโซลาร์เซลล์ถามว่าฉายทำไมอ่าฉายทำไมก็ถ้านักเรียนเคยอ่านในหัวข้อเรื่องปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี่ยเขาจะบอกว่าเมื่อแสงตกกระทบลงบนผิวโลหะ จะทำให้ อิเล็กตรอนหลุดออกจากผิวโลหะ ฉายแสงเพื่อให้อิเล็กตรอนหลุดจากผิวโลหะ ซึ่งแน่นอนเราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับว่าเวลาอิเล็กตรอนเคลื่อนที่หรืออิเล็กตรอนหลุดจากผิวโลหะเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ ดังนั้นอย่างแรกเลยนักเรียนเนี่ยจะต้องแม่นก่อนเรื่องการเกิดกระแสไฟฟ้าเนาะ อ่าครูยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเนาะถ้าเปรียบเทียบกับโซลาร์เซลล์เนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตไฟฟ้ากระแสตรงนะ ดังนั้นครูก็จะให้นึกภาพของถ่านไฟฉายแล้วกันอ่ะเปรียบเทียบกับถ่านไฟฉาย สมมุติว่าครูมีถ่านไฟฉาย อยู่ หนึ่งอัน ถ่านไฟฉายเนี่ยก็จะมีขั้วบวกกับ ขั้วลบใช่ไหมเป็นเป็นไฟกระแสตรงใช่ไหมครับอ่าก็คือมีสารเคมีอยู่ภายในใช่ไหมอ่าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นขั้ว ขั้วบวกใช่ไหมครับอ่าขั้วบวกส่วนด้านล่างก็จะเป็นขั้ว ขั้วลบอ่าขั้วลบดังนั้นเนี่ยหลักการในการผลิตกระแสไฟฟ้าก็คือเราจะต้องทำให้ประจุบวกเนี่ยมันไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ไปกองรวมอีกฝั่งหนึ่งแล้วประจุลบเนี่ยไปกองรวมอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยกองรวมอีกฝั่งหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะพบว่าเมื่อประจุบวกกับประจุลบเนี่ยเอ่อมันอยู่คนละฝั่งเนาะมันจะทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า แรงเคลื่อนไฟฟ้าทำให้ประจุลบหรือว่าอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งไปหาประจุบวกครับ อ่าบวกกับลบเนาะอ่าลบก็จะวิ่งไปหาประจุบวกใช่ไหม อ่าลบก็จะวิ่งไปหาบวก ดังนั้นเนี่ยไอการที่ลบวิ่งไปหาบวกเนี่ยมันก็คือการที่ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่นั่นเองอิเล็กตรอนเคลื่อนที่นี่แหละ ไอการที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่นี่แหละมันทำให้เกิด ไฟฟ้าครับและอิเล็กตรอนต้องเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันนะไม่ใช่ไปสเปะสปะตัวหนึ่งไปทางหนึ่งตัวหนึ่งไปทางหนึ่งไม่เกิดกระแสไฟฟ้าครับแบบนั้น ต้องให้อิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใช้หลักการนี้แหละไปผลิตกระแสไฟฟ้าก็ครับก็คือ ทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยมันเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกัน ก็จะเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าเนาะอ่า อิเล็กตรอน เคลื่อนที่ไป ทิศทางเดียวกัน ก็จะเกิดเป็น กระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับอ่าก็จะเกิดไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะใช้หลักการนี้แหละเอามาเชื่อมโยงกับโซลาร์เซลล์เนาะนะครับก็คือทำให้ฝั่งหนึ่งมันบวกฝั่งหนึ่งเป็นลบให้ได้อะนะครับ โอเค อ่ะทำยังไง มาดูครับ ก็คือแบบนี้ครับนักเรียนให้เจาะไปที่แผ่นซิลิคอนที่นักเรียนเอามาประกบกันนะครับอ่าซิลิคอนที่นักเรียนเอามาประกบกัน อย่างแรกเลยนักเรียนเนี่ยเขาบอกว่า แผ่นตัวบน แผ่นที่หนึ่งครับ แผ่นอันบน แผ่นอันที่หนึ่งที่ทำมาจากซิลิคอนเขาบอกว่าแผ่นซิลิคอนตัวนี้ จะต้องเอามาผ่านกระบวนการโดป ด้วยสารที่มีชื่อว่าฟอสฟอรัส เพื่อทำให้แผ่นซิลิคอนตัวนี้ กลายเป็นประจุบวก เอาซิลิคอนมาโดปด้วยฟอสฟอรัส เพื่อทำให้แผ่นตัวนี้เป็นประจุบวก อ้าว มันเป็นประจุบวกได้ยังไง หลักการก็ไม่ยากเลยครับนักเรียน ให้นักเรียนนึกถึงภาพนี้ อ่า ให้นักเรียนนึกถึงภาพนี้ครับ อ่า โดยปกตินักเรียนซิลิคอนเนี่ย ซิลิคอนคือธาตุตรงนี้ใช่ไหมครับ เอส ไอ ซิลิคอนเนี่ยมันจะมีแขนอยู่ทั้งหมดกี่แขนนะ มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนสี่ตัว ก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่แขนใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยไอซิลิคอน ตัวนี้กับอะตอมของซิลิคอนตัวนี้กับอะตอมของซิลิคอน ที่อยู่ข้างๆกัน มันก็จะยึดติดกันไปเรื่อยๆใช่ไหม เพราะว่ามีอะตอมอยู่หลายตัวใช่ไหม ก็ยึดติดกันยึดติดกันยึดติดกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าเกิดมันเข้าคู่กันแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดมันเข้าคู่กันแบบนี้ ไอ้แขนตรงนี้ ไอ้แขนสีฟ้าๆหรือเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ย มันจะหลุดออกมาได้ยากมาก มันจะหลุดออกมาได้ยากมาก ซึ่งแน่นอนว่าถ้าอิเล็กตรอนไม่หลุด ไม่มีทางที่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เลยนะครับ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็แค่ฉีดไอ้โบรอนเนี่ยเข้าไป ฉีดโบรอนเข้าไป ทำไมถึงต้องฉีดโบรอน นักเรียน เอ่อ ไม่ใช่โบรอนสิ ฉีดฟอสฟอรัส นักเรียนนึกภาพ ไอ้ซิลิคอนเนี่ยมีอยู่ สี่แขนใช่ไหม ส่วนไอ้ฟอสฟอรัสเนี่ย ฟอสฟอรัสมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนห้าตัว ก็คือมีห้าแขนใช่ไหม ดังนั้นเห็นไหมนักเรียน พอเอาฟอสฟอรัส ไปจับกับซิลิคอน นักเรียนจะพบว่ามันมีแขนหนึ่งแขนที่มันไม่ได้จับ นี่ มันมีแขนอิเล็กตรอนหนึ่งตัวตัวนี้ ไออิเล็กตรอนตัวนี้ เป็นอิเล็กตรอนที่แปลกกว่าเพื่อนเลยคือ มันไม่ มันไม่มีแขนให้จับ ดังนั้นเนี่ย พอมันไม่มีแขนให้จับ ไออิเล็กตรอนตัวนี้ มันมีโอกาสที่จะหลุดครับ อิเล็กตรอนตัวนี้มันมีโอกาสที่จะหลุด ดังนั้นเห็นไหมว่าการที่เราฉีดฟอสฟอรัสเข้าไปเนี่ย ฉีดเข้าไปเพื่อทำให้อิเล็กตรอนหลุด ออกจากแขนให้ได้ เคลียร์เนาะว่าทำไมอยู่ๆฉีดฟอสฟอรัสเข้าไปนะครับ โอเค ดังนั้นแผ่นด้านบนเนี่ย แผ่นด้านบนเราฉีดอะไรเข้าไปครับตะกี้ฉีดฟอสฟอรัสใช่ไหมครับ อ่า ด้านบนเนาะ มีซิลิคอนอยู่แล้วนะ เอส ไอ ซิลิคอน จากนั้นฉีด P ครับ ฟอสฟอรัสเข้าไป เพื่อให้แผ่นด้านบนมีคุณสมบัติ เสียอิเล็กตรอน อ่า เสียอิเล็กตรอนก็คือเป็นบวกใช่ไหมครับ โอเค ตรงกันข้ามครับ ไอ้แผ่นซิลิคอนแผ่นตรงนี้ ที่ประกบกันอยู่เนี่ย เราจะต้องทำให้มันเป็นประจุลบ เราจะต้องทำให้เป็นประจุลบ ถามว่าทำยังไงให้แผ่นด้านล่างเนี่ยเป็นประจุลบให้ได้ ก็คือ เราเรียกว่า P-type ครับ P-type P-type เนี่ยคือกระบวนการที่เรามีแผ่นซิลิคอนอยู่แล้ว จากนั้นเราโดปก็คือการฉีดครับ อ่าฉีดอะไรก็คือเราฉีดโบรอนเข้าไปในซิลิคอนครับ เราฉีดโบรอน ฉีดเข้าไปในซิลิคอน ถามว่าฉีดทำไม ฉีดทำไม สาเหตุที่ฉีดก็เพราะว่านี่ครับนักเรียนดูภาพนี้ ดูภาพนี้ ตะกี้เรียนมาแล้วใช่ไหมครับว่าซิลิคอนเนี่ยมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนสี่ตัว ก็คือมีสี่แขนใช่ไหมเนี่ยสี่แขน เนี่ยมีอยู่สี่แขนเนาะ ซิลิคอนเนี่ยมีอยู่สี่แขน จากนั้นถ้านักเรียนฉีดโบรอนเข้าไป ถ้านักเรียนฉีดโบรอนเข้าไป โบรอนเนี่ยมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนแค่สามตัว พูดง่ายๆ คือมีแค่สามแขน เห็นไหมครับนักเรียน มีสามแขน แขนหนึ่งแขนสองแขนสาม ดังนั้นมันจะมีแขนหนึ่งที่เป็นไง ที่ว่างอยู่ ที่ว่างอยู่ใช่ไหม ไม่ได้จับคู่กับใคร ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอ้แขนที่ว่างเนี่ยเปรียบเสมือนกับหลุมนะครับ ไอ้แขนที่ว่างเนี่ยเปรียบเสมือนกับหลุมเลย เวลาเอาโบรอนไปจับกับซิลิคอนเนี่ย มันจะมีหลุมที่ว่างอยู่หนึ่งหลุมเนาะ ไอ้หลุมตัวนี้ครับ เราเรียกว่าโฮ นี่คือหลุมนะครับ อ่า นี่คือหลุมเนาะ เวลาเอาโบรอนไปจับกับซิลิคอน มันจะเกิดหลุม โอเค ทำไมถึงเขาถึงต้องทำให้เกิดหลุมครับ อ่าทำไมเขาถึงต้องทำให้เกิดหลุม แบบนี้ครับนักเรียน มาดูรูปนี้ รูปด้านล่างเนี่ยน่าจะเคลียร์ที่สุดละ ตะกี้ อ่า แผ่นซิลิคอนมีแผ่นบนกับแผ่นล่างใช่ไหม ไอ้แผ่นบนตะกี้เนี่ยมีอิเล็กตรอนเกินเข้ามาใช่ไหมครับ นี่ไง สีเขียวๆเนี่ย นี่คืออิเล็กตรอนที่เกินเข้ามาใช่ไหมครับ อ่า เวลาเราเอาฟอสฟอรัสไปจับปุ๊บ จะมีอิเล็กตรอนที่เกินใช่ไหมครับ แต่ตรงกันข้ามแผ่นด้านล่าง แผ่นด้านล่าง ที่เราเอาซิลิคอนไปจับกับโบรอน มันจะมีที่ว่าง นี่คือที่ว่าง ที่ว่างเห็นไหมครับ ที่ว่าง ไอ้ที่ว่างตรงนี้ก็คือหลุมครับ ก็คือโฮ อ่า ไอ้ที่ว่างด้านล่างเนี่ยมันคือหลุมครับ มันก็คือโฮ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อเราเอาแผ่นบนกับแผ่นล่างมาประกบกัน เอาแผ่นบนกับแผ่นล่างมาประกบกัน ดังนั้นอิเล็กตรอนจากแผ่นบน ก็จะวิ่งไปหาหลุมครับ อิเล็กตรอนจากแผ่นบนก็จะวิ่งเข้าไปหาหลุมด้านล่างที่เป็นหลุมว่าง นี่ เคลียร์ไหม ด้านบนเนี่ยอิเล็กตรอนเกิน ด้านล่างเนี่ยอิเล็กตรอนขาดเกิดหลุม แผ่นบนเนี่ยอิเล็กตรอนก็จะวิ่งลงมาด้านล่าง ดังนั้นไอ้แผ่นด้านล่างเนี่ยไอ้แผ่นด้านล่างเนี่ยมันก็คือแผ่นที่ได้รับอิเล็กตรอน ดังนั้นด้านล่างจึงมีคุณสมบัติเป็นลบ ด้านล่างเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นลบ ส่วนแผ่นด้านบนมันจ่ายอิเล็กตรอนเข้าไป มันเสียอิเล็กตรอนเข้าไป ดังนั้นแผ่นบนก็เลยมีคุณสมบัติเป็นบวกครับ แผ่นบนก็เลยมีคุณสมบัติเป็นบวก เห็นไหม อารมณ์เหมือนถ่านไฟฉายเลย ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นครับนักเรียน พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น แผ่นบนเนี่ย แผ่นบนเนี่ย แผ่นซิลิคอนแผ่นบนก็จะเป็นบวก อ่า แผ่นซิลิคอนแผ่นล่างก็จะมีคุณสมบัติเป็นลบใช่ไหม เพราะว่ารับอิเล็กตรอน ดังนั้นเห็นไหม เมื่อมีบวกกับลบประกอบกัน มันก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความต่างศักย์ใช่ไหม เกิดความต่างศักย์ระหว่างแผ่นบนกับแผ่นล่าง เกิดสิ่งที่เรียกว่าความต่างศักย์ ดังนั้นพอมันเกิดความต่างศักย์ปุ๊บ มันก็คือการเกิดกระแสไฟฟ้านั่นเองครับ นี่ ดังนั้นน่าจะพอนึกภาพออกนะ นะครับว่าหลักการทำงานของเอ่อตัวของโซลาร์เซลล์เนี่ยทำยังไงเนาะที่เกิดเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ ก็คือทำให้แผ่นบนเนี่ยโดปฟอสฟอรัสเข้าไปเนาะส่วนแผ่นล่างเนี่ยโดปโบรอนเข้าไปนะครับ เพื่อให้เป็นบวกกับเป็นลบนะครับโอเคนะนะครับ ไอหลักการที่ครูสอนตรงนี้ครับเนี่ย N type กับ P type เนี่ยก็คือกระบวนการโดปเนี่ยครูไม่ได้ออกในข้อสอบนะครับ ดังนั้นไม่ต้องจำครับตรงนี้ครูไม่ออกนะครับ แค่อธิบายเนาะว่าอยู่ๆเนี่ยอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ได้ยังไงเนาะอ่านะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะดังนั้นสไลด์นี้ที่สำคัญก็แค่กลุ่มสารครับที่นำมาทำเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์เนาะก็คือนิยมทำมาจากสารกึ่งตัวนำครับ เช่นซิลิคอนครับ เพราะว่ามันถูกและมีเยอะนะครับ เนื่องจากทำมาจากทรายเนาะอ่าเราเอาทรายเนี่ยไปสกัดให้เป็นซิลิคอนบริสุทธิ์นะครับอ่ะเคลียร์นะ ถ้าใครไม่ทันตรงนี้ก็เอ่อลองชะลอนะครับ ดูช้าๆนะครับ โอเค อ่าถ้าได้ตรงนี้ปุ๊บ เปิดไปดูหน้าถัดไป ที่ครูจะเน้นก็คือตรงนี้ครับ ที่ครูจะเน้นก็คือตรงนี้ ไม่ใช่สไลด์ที่แล้วนะครับ อ่า สิ่งสำคัญในตรงนี้ครับก็คือหลักการทำงานและส่วนประกอบของโซลาร์เซลล์ หลักการทำงานและก็ส่วนประกอบของโซลาร์เซลล์ มาดูแผ่นนี้ครับที่ครูจะเน้นก็คือตะกี้บอกแล้วว่ามีแสงตกกระทบก่อนใช่ไหมครับ แล้วทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมา อ่า ดังนั้นอิเล็กตรอนหรือว่าประจุเนี่ยก็จะเกิดขึ้นวิ่งมาครับนักเรียน อิเล็กตรอนหรือประจุมันก็วิ่งมาเนาะ อ่า อิเล็กตรอนหรือประจุมันก็วิ่งมา โอเค ไอ การที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ก็คือเกิดกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับ อ่า ดังนั้นก็คือการเกิด กระแสไฟฟ้า อ่า แล้วครูบอกแล้ว ไฟฟ้าที่เราผลิตได้จากไอโซลาร์เซลล์เนี่ย เป็นไฟฟ้าชนิดกระแสตรงนะครับ เป็นไฟฟ้ากระแสตรง อ่า เป็นไฟฟ้ากระแสตรง ดังนั้นเนี่ย พอมันเป็นไฟฟ้ากระแสตรงปุ๊บ อ่า นักเรียนก็โดยส่วนใหญ่เนาะ ก็ถ้าเป็นโซลาร์เซลล์ที่ติดอยู่ตามบ้านเนี่ย เขาก็จะเอาไอ้ไฟตรงนี้ เข้ามาเก็บใช่ไหมครับ อ่า เข้ามาเก็บ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจะเก็บในแบตเตอรี่ครับ เนี่ย เอาโซลาร์เซลล์ตรงนี้ที่ผลิตไฟฟ้าเนาะ ก็จะเอามาเก็บในแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ ปุ๊บ เห็นไหม ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่มันจะเข้าแบตเตอรี่เนี่ยมันต่ออยู่กับอะไรครับ มันต่ออยู่กับเครื่องควบคุมประจุครับ charge controller แล้วก็เข้าไปในตัวของแบตเตอรี่เพื่อเก็บเป็นพลังงานเอาไปใช้ครับ ถามว่าแล้วไอ้เครื่องควบคุมประจุเนี่ยหรือ charge controller controller เนี่ยเขาใส่ไปทำไม ทำไมไม่ให้ไฟไหลเข้าแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับ แบบนี้ครับ สาเหตุที่ต้องมีเครื่องควบคุมประจุ หรือ charge controller เนี่ยเขาบอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้ จะทำหน้าที่ควบคุมแรงดันให้คงที่ เพื่อช่วยให้แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้นาน พูดง่ายๆคือ อุปกรณ์ตัวนี้ เป็นเหมือนอุปกรณ์ที่ช่วยให้ประจุเนี่ยมันมันคงที่เนาะนะครับ เนื่องจากเป็นกระแสตรงใช่ไหมอ่าควบคุมให้ประจุคงที่ แล้วช่วยให้แบตเตอรี่อยู่ได้นานนั่นเองนะครับอ่านั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องเอาไฟเนี่ยให้ผ่านเครื่องควบคุมประจุนะครับ ก่อนเข้าแบตเตอรี่นะครับ เขียนนะนะครับโอเค ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนได้ก็คือตอนนี้นักเรียนได้แบตเตอรี่มาละ นักเรียนก็ได้แบตเตอรี่มาละ พอนักเรียนได้แบตเตอรี่ปุ๊บ ถ้าเกิด อุปกรณ์ไฟฟ้าตัวไหนใช้ไฟกระแสตรงใช้ไฟกระแสตรงไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าใช้ไฟกระแสตรงนักเรียนสามารถ เอาแบตเตอรี่เนี่ยไปใช้งานได้เลยไปต่อกับอุปกรณ์ที่เป็น ดี ซี ทั้งหมดอ่ะเอาไปใช้ได้เลยครับ เอาไปใช้ได้เลยเพราะว่าตอนนี้เราได้ไฟกระแสตรงเก็บในแบตเตอรี่ละแต่แต่อย่าลืมว่าในบ้านของเราอุปกรณ์โอ้ร้อยละเก้าสิบเลยอะ โดยส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้ากระแสตรงครับ แต่มันใช้ไฟฟ้ากระแสสลับอ่ะอย่างเช่นนักเรียนดูในรูป ในรูปเนี่ยครูมีอะไรเนี่ยวิทยุ วิทยุเนี่ยเขาบอกว่าใช้ไฟฟ้าแบบ เอ ซี ครับก็คือใช้ไฟกระแสสลับ อ้าว แล้วจะทำยังไงอ่ะ อุตส่าห์ผลิตไฟได้ละ ไม่รู้จะเอาไปใช้ยังไง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาก็แค่เอาไฟกระแสตรงในแบตเตอรี่เนี่ยนักเรียน เอาไฟกระแสตรงตรงนี้ ไปผ่านอุปกรณ์ตัวหนึ่ง เราเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์หรือเครื่องแปลงไฟ เอาไฟกระแสตรงให้ไหลผ่านอินเวอร์เตอร์หรือเครื่องแปลงไฟ พอไฟมันไหลผ่านอินเวอร์เตอร์ปุ๊บ จากไฟกระแสตรง ก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็นกระแสสลับทันที จากไฟกระแสตรงก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็นกระแสสลับทันที ดังนั้นไฟที่ออกมาจากอินเวอร์เตอร์ไปเข้าพวกโหลดพวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะ ก็จะเป็นไฟกระแสสลับแล้วนะครับ ดังนั้นตรงนี้น่าสนใจเนาะนะครับ อ่า อินเวอร์เตอร์คืออุปกรณ์ที่แปลงไฟกระแสตรง เนี่ยที่เราได้จากโซลาร์เซลล์เนี่ย แปลงให้เป็นกระแสสลับ แล้วก็ค่อยเอาไปใช้งานเนาะนะครับ อ่า เคลียร์นะ ถ้าอุปกรณ์ตัวไหนใช้กระแสตรงอยู่แล้ว นักเรียนเอาไปใช้งานได้เลยครับ ไฟจากโซลาร์เซลล์ แต่ถ้าอุปกรณ์ตัวไหนใช้ไฟกระแสสลับเนี่ย อย่างเช่นมือทงมือถือหรืออะไรที่ใช้กระแสสลับเนี่ย อย่าลืมให้กระแสผ่านอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ อ่ะ เคลียร์นะ อ่ะ ดังนั้นครับ หลักการทำงานของตรงนี้ให้นักเรียนดูมาดีๆเนาะนะครับ ในหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับ คุณเน้นตรงนี้มากกว่านะ อ่า คุณเน้นในส่วนตรงนี้มากกว่านะครับ อ่ะ โอเคครับ นี่คือ เอ่อ หลักการทำงานเนาะนะครับ ของตัวโซลาร์เซลล์นะครับ โอเค จบนะครับ นี่คือคลิปที่หนึ่งเนาะนะครับ เดี๋ยวครูทำอีกคลิปหนึ่งเป็นพลังงานนิวเคลียร์นะครับ